เกิดอะไรขึ้นกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินดังหลายๆ คนแห่ลงจากวง ย้ายไปซบวงหมอลำน้องใหม่ที่กำลังมาแรงย่านศรีสะเกษและทุกสายตาจับจ้องไปที่ในช่วงค่ำของวันนี้ พวกเขากำลังจะเปิดวงวันแรก และบรรยากาศจะมีความคึกคักขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะติดตามไปพร้อมๆกันครับ
มื้อแลงพบกันกับทีมงานแตกสวดๆบันเทิงศิลป์พี่น้องครับ มื้อนี้ได้รับบทบาทหน้าที่เป็นนักดนตรีนะครับ ก็ศิลปินรับเชิญของเรานะครับหลากมากหน้าหลายตา
ตัวกระแสแห้งครับแต่วงใหม่นี่ ก็เลยจะไปออดิชั่นนะ ทั้งผลละทั้งศรีสะเกษครับ ทั้งบ้านน้องคู่ผลละ
2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม
แต่ว่าไม่เปิดวงน้ำเดียวพอตั้งเต้น
ก็แน่นอนแล้วเนาะ
ก็ควร เอาเปิดวงเนาะมันก็ต้องมี
แท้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 
ยันละไหลตายอยู่นะ
วันที่27เปิด วันที่28ปิดใครดูทันก็ทันใครดูไม่ทันก็ไม่ต้องดู
ถ้าเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเบิ่งหลายบ่
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนว่าวันนี้ 27 พฤษภาคม 2568 ครับกับการเปิดวงน้องใหม่อย่างเป็นทางการนะครับกับวงแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ที่มีผู้นำทีมงานอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับและแน่นอนว่าอย่างที่นนท์ได้เปิดหัวคลิปไปนะครับนั่นก็คือศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนเลยนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่าแห่ลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นใครพ่อเอกรัตนบุรีเห็นว่าจะลงจากสาวน้อยแล้วแล้วจะไปออดิชั่นกับวงใหม่ก็คือย่านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษวงที่กำลังมาแรงขณะนี้พ่อเอกก็ได้เปรยไปแล้วนี่แหละครับนั่นก็คือหนึ่งในศิลปินรับเชิญแน่นอนกับพ่อเอกรัตนบุรีรวมไปถึงนี่แหละครับอาจารย์บาสอาจารย์นักดนตรีของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนว่าลงจากวงสาวน้อยอีกหรือไม่หันไปแห่ซบกับวงแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์วงหมอลำน้องใหม่วงหมอลำชื่อดังวงหมอลำออนไลน์ที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองรวมไปถึงนางเอกสาวน้องเบียร์ด้วยที่จะไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้เรียกได้ว่าศิลปินมากหน้าหลายตาของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีชื่อเสียงขณะนี้แห่ทยอยลงจากวงสาวน้อยเพื่อที่จะหันไปซบวงหมอลำน้องใหม่ที่แจ้งเกิดและกำลังมาแรงขณะนี้นั่นก็คือวงแตกสวดๆบันเทิงศิลป์หรือไม่เนื่องจากนี่แหละครับวันนี้พวกเขาจะทำการเปิดวงในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ปิดวงเลยเห็นพ่อกรรชัยบอกอย่างนั้นนะครับจากการที่ไปติดตามบรรยากาศคลิปภาพรวมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นั่นก็อยากจะอัปเดตแล้วก็อยากจะหยิบยกประเด็นแต่ละประเด็นมาเล่าให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเริ่มต้นเลยก็คือพ่อกรรชัยนั่นแหละครับก็คือเดินทางจากอุบลราชธานีมาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วแล้วก็นี่แหละครับไม่ลืมที่จะนำของฝากมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือเห็ดต่างๆนานาเลยน้องอุ๋งอิ๋งชอบกินแกงเห็ดรวมไปถึงอาจารย์บาสแล้วก็น้องเบียร์ครับเดินทางจากบุรีรัมย์บินตรงสู่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองอาจารย์บาสก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีในวันนี้ส่วนน้องเบียร์ก็จะมาร่วมรับเชิญ ร้องเพลงในวงแตกสวดๆบันเทิงศิลป์ในวันนี้ รวมถึงนี่แหละครับ ตัวละครใหม่ก็คือพ่อเอกรัตนบุรี เตรียมที่จะเดินทางมาออดิชั่นกับวงน้องใหม่ วงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ก็คือเตรียมลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็มาออดิชั่นกันใหม่กับวงแตกสวดๆบันเทิงศิลป์ซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตื่นเนี่ยก็ได้มีการทำคอนเทนต์กันออกมาต่างๆ นานาเลย ตั้งแต่พ่อกรรชัยเดินทางเข้ามาถ่ายคลิป และพี่ๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายๆ คนที่จะเดินทางไปร่วมงานคอนเสิร์ตแตกสวดๆบันเทิงศิลป์ในวันนี้ก็ทยอยออกจากบ้านเพื่อที่จะเดินทางไปร่วมวงกันแล้ว และแน่นอนว่าคืนนี้เรามีนัดกันที่บ้านหนองคูดาดฟ้าบ้านหอบฝันนั่นแหละครับก็คือบ้านหนองคูหมู่ 4 หรือเปล่าตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับกับการดูไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัยลำเพลิน Official จะเริ่มทำการแสดงเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป และน่าจะจบประมาณ 5 ทุ่ม หรือมากกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่ามีศิลปินมากหน้าหลายตาที่จะเข้าไปร่วมงานในวันนี้เลย และแน่นอนว่าพ่อเอกแม่หน่อยจะเข้ามาร่วมเฟรมด้วยหรือไม่ และพ่อกรรชัยจะแต่งตัวรูปแบบไหน น้องอุ๋งอิงจะแต่งโจ๊กขนาดไหน หรือว่าพ่อนนท์จะมีมุกอะไรฮาๆมาให้พวกเราได้เสพความสุขกันขนาดไหนนี่แหละครับ รวมไปถึงเล่นสดด้วยอาจารย์บาสเตรียมคีย์บอร์ดไปแล้ว ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่เมื่อวานแล้วละครับ ตั้งแต่มีการทดสอบเสียง ลองเสียง mix เสียงกันมาตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานก็ได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วบางส่วน เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่ไม่ได้มีการไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ มาตั้งแต่นู่นเลยถ้านนจำความได้ น่าจะเป็นคอนเสิร์ตข้างคอกวัวที่ใช้เครื่องเสียงเซตนี้เครื่องเสียงที่พ่อฮักต่างประเทศเนี่ยซื้อให้นำมาจัดคอนเสิร์ตข้างคอกวัวที่มีพ่อโจ แล้วก็รับเชิญครูปอฉลาดน้อย รวมไปถึงพ่อนนท์แล้วก็อีกหลาย ๆ คนอาจารย์ตั้มนักครินทร์ด้วยที่มาร่วมแสดงคอนเสิร์ตในวันนั้นนี่แหละครับก็จัดกันคล้ายๆกับวันนั้นเลย ก็คือนำเครื่องเสียงขนาดใหญ่ แล้วคนดูในวันนั้นเนี่ยสูงสุดประมาณ 50,000 คนทุกคน ถือว่า top form มากกับการไลฟ์สดที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ต้องจับตาค่ำนี้ครับกับช่องพ่อกรรชัยลำเพลิน Official คนจะถึง 20,000ไหม แต่มีพ่อพ่อแม่แม่หลาย ๆ คนเขาก็บอกว่าเขาก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าวันนี้คนน่าจะเข้าไปชมเนี่ย คือ peak สุดเนี่ยน่าจะถึง 20,000 คนไหม ซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานานั่นแหละครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กันได้ แต่แน่นอนว่ากระแสวันนี้แล้วก็พ่อพ่อแม่ FC เนี่ยยอมรับว่าใจจดใจจ่อกับการไลฟ์สดครั้งนี้เป็นอย่างมากนนเชื่อว่า 20,000 คนนี้ไม่ยากนะครับกับการที่จะเรียกแขกแล้วก็เรียกคนที่จะเข้ามาร่วมเสพความสุขกับพวกเรา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง บางคนก็มาคอมเมนต์ในช่องของนนนี่แหละครับก็บอกว่าซื้อบัตรแข็งไว้เรียบร้อยแล้ว บัตรแข็งขายได้หน้างานเนี่ย 15,000 ใบแล้ว มีการปูเสื่อจองสาดกันเรียบร้อยแล้ว บางคนบอกว่าจะขอไปขายข้าวโพดต้มได้ไหมนนท์ก็บอกว่านนท์จะไปขายแมงทอดด้วยข้างๆกัน ขยับเอากันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้แน่นอนสนุกแน่นอนกับแตกสวดสวดบันเทิงศิลป์พ่อพ่อแม่แม่คนไหนที่ว่างเว้นจากการทำงานแล้ว วันนี้ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่พอเลิกงานแล้วก็กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย กินข้าวกินปลาแล้วก็นั่นแหละครับ ทุกสายตาของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะจับจ้องไปที่ช่องไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official แล้วก็จะมีการอัปเดตกันก่อน หรือไม่จะมีการไลฟ์สดเรียกแขกกันก่อน หรือไม่ก็ต้องรอจับตาในช่วงค่ำของวันนี้ แต่แน่นอนว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแน่นอนที่จะเป็นการมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ FC ถ้าไม่มีพายุฝนเข้าไปพัดกระหน่ำหรือแม้กระทั่งแบบเขาเรียกอะไรฝนฟ้าคะนองอะนะทำให้ไม่สามารถที่จะแสดงได้ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นหรอก แต่ก็คือก็ต้องจับตานั่นแหละครับ ก็คืออยากจะนำบรรยากาศแบบนี้มาเล่าให้พ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเฉยๆหลังจากที่ได้ไปทัวร์ในการที่จะดูคลิปช่องนั้นช่องนี้ช่องโน้นแล้วก็มาสรุปภาพรวมให้ฟังกัน กับศิลปินดังวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มากหน้าหลายตา แห่ลงจากวงสาวน้อย เพื่อที่จะย้ายค่ายไปซบวงหมอลำน้องใหม่ อย่างวงแตกสวดๆบันเทิงศิลป์ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นผู้นำทีมงานก็ต้องลุ้นกันว่าจะจัดใหญ่จัดเต็มกันขนาดไหนในค่ำคืนแห่งความสุข หลังจาก2ทุ่มเป็นต้นไปพวกเราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นแล้วละครับ แต่แน่นอนว่าบรรยากาศมันก็อาจจะไม่ได้สวยหรูอะไรมากมาย ก็คือเหมือนคอนเสิร์ตข้างคอกวัวนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่จะได้รับในการไลฟ์สดในวันนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้ที่พวกเราได้เข้าไปร่วมเสพความสุขกันนะครับ ก็จะคือแบบคล้ายๆกับกินข้าวเย็นด้วยกัน แล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ๆนำมาพูดคุยแชร์ประสบการณ์กันแชร์คอมเมนต์กันกดรูปหัวใจให้กันกดไลค์กดแชร์ให้กัน แล้วก็ทักทายกันโอนมาลัยน้ำใจให้กัน ก็เป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยเห็นกันมาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆบรรยากาศแบบนี้มันทำให้รู้สึกแบบว่าได้ใกล้ชิดกับศิลปิน แล้วก็ได้เหมือนการตอบโต้ทักทายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอบโต้ทักทายพ่อกรรชัยพ่อนนท์แม่บีรวมไปถึงอีกหลาย ๆ คนที่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ได้นี่แหละครับโอนมาลัยน้ำใจให้แต่ละคนกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปิดวงแล้วด้วยมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาลุ้นกันว่าจะถึง 1 ล้านหรือไม่กับไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัย แล้วก็นี่แหละครับน้องเบียร์พี่บาสเดินทางไปร่วมรับเชิญด้วยพ่อพ่อแม่คนไหนที่พอจะมีกำลังทรัพย์ก็ร่วม support น้องเบียร์แล้วก็พี่บาสได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันกับศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงแตกสวดบันเทิงศิลป์เนี่ยเป็นพันธมิตรกัน เพราะว่าวงพ่อเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ วงพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนวงลูกเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นวงแตกสวดบันเทิงศิลป์เป็นวงสาขาย่อยที่มามอบความสุขในวันที่ไม่มีการแสดงนี่แหละครับก็คือบรรยากาศที่พวกเขา ศิลปินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ศิลปินในดวงใจของพวกเราหลาย ๆ คนเนี่ยที่พร้อมคัดสรรและก็จะมอบความสุขให้พวกเราในวันที่วงใหญ่ไม่มีทำการแสดง นี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้น อยากจะหยิบยกประเด็นแล้วก็มาแชร์ ก่อนที่จะมีการไลฟ์สดในค่ำนี้ 2 ทุ่มแล้วเจอกันครับ แฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนๆ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อๆ แม่ FC ทุกคนเจอกันในคอมเมนต์ หากเจอกันแล้วทักทายกันได้นะครับ กับช่องศรีธนนชัย น้องนอนเองครับ และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เกี่ยวกับวงสาวน้อย เกี่ยวกับหนังคายอ้อ ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้นนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ